ถูกเปรียบเทียบฝีมือ แย่งแฟนของเพื่อนรัก บ้านนาที่อีสานยูโรยศวรรธน์ เบียดบัลลังก์พระเอกช่องเจ็ด จากเด็กยกของสู่ตัวจริงแทนเวียร์ ศุกลวัฒน์ กำลังเป็นพระเอกดาวรุ่งที่ดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่มากๆในเวลานี้ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาคนนี้จะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักได้ขนาดนี้ หนุ่มยูโรเป็นเพียงเด็กฝึกงานระดับล่างมาก่อน เส้นทางการเข้าวงการที่ผู้จัดการเห็นเขาเดินแบบอยู่ที่อุดร จึงชักชวนให้ลองมาเรียนการแสดงเพื่อเตรียมความพร้อมทำเทป เจ้าตัวเรียนการแสดงและการใช้เสียงอยู่ระยะหนึ่ง จากนั้นก็มาทำเทปที่ช่องเจ็ด และก็ได้เซ็นสัญญากัน และยังเป็นเด็กฝึกงานในกองถ่ายละครอีกด้วย ถูกจับเปรียบเทียบและถูกมอง กำลังแข่งขันเพื่อขึ้นแท่นพระเอกหน้าใหม่ของช่องเจ็ด ระดับเบอร์ต้นๆกับเข้มหัสวี และโก้วศินทร์ สำหรับยูโรยศวรรธน์ ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาเผยเรื่องนี้ พร้อมอัปเดตผลงานให้ฟังว่าเป็นพระเอกจะเรื่องที่สามแล้ว แต่เรื่องหัวใจขบถและมัทุรสโลกันเล่นเป็นคู่รอง และก็เพิ่งเข้ามาอีกเรื่องก็คือ คนเหนือคนที่กำลังจะ fitting คาดเรื่องถ่ายทำกลางเดือนหน้าโดยที่ผ่านมา character เล่นเป็นตำรวจมาแล้วสี่เรื่องแล้ว จะเลื่อนยศจากร้อยตำรวจโทเป็นร้อยตำรวจเอก เมคาเป็นตำรวจที่น่ารัก สนุกสนานเฮฮา เป็นกันเอง บทตำรวจที่รับไม่จำเจ มีหลาย character จะแตกต่างกัน ก็ถ่ายอยู่ จะปิดสองเรื่อง และมีม่านบังใจที่เล่นเป็นตำรวจ คู่กับเนยประภาดา พระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์กับมุกดา ละครถือว่ามาต่อกันเลย ที่ผู้ใหญ่ดันหนักมาก ก็ท่านให้โอกาสเป็นพระเอกหลังข่าวแล้ว เหมือนเลื่อนขึ้นมา รับว่ากดดันด้วยความที่เป็นหน้าใหม่ และการแสดงไม่เก่งมาก แต่เมื่อได้มีโอกาสมาแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่ ส่วนเรื่องที่ถูกเปรียบเทียบกับเข้มหัสวีและโก้วศินทร์ว่าแข่งขันเองเพื่อเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆ จริงๆเรามาช้ากว่าเขา อย่างเข้มหัสวีเป็นน้องที่อยู่ในสังกัดเดียวกัน โก้วศินทร์คนละสังกัดและเข้ามาก่อนเรา ไปเล่นละครเย็นมาก่อน กว่าจะได้ขึ้นหลังข่าวก็สักพัก กระแสที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ ขอทำตรงนี้ให้ดี ให้สมกับที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสแล้ว ด้านหัวใจก็ยังโสดเหมือนเดิม ทำงานแทบทุกวันไม่ว่างเลย โดยความรักปล่อยเป็นเรื่องรอง เรียกว่าหนุ่มคนนี้ทั้งหล่อทั้งน่ารักมากๆ แถมตอนนี้เจ้าตัวยังได้ประสบความสำเร็จดังเป็นพลุแตก มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามไม่เว้นวัน แถมยังงานชุมไม่แพ้พระเอกรุ่นพี่อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ แถมตอนนี้เจ้าตัวยังได้รับโอกาสสำคัญ หลังจากที่ถูกเปรียบเทียบกับเพื่อนรักมาโดยตลอด ตอนนี้หนุ่มยูโรได้ลงละครคู่กับนางเอกเบอร์หนึ่งของเพื่อนรักอย่างสาวมุกดาแล้ว เรียกว่าแย่งผู้หญิงของเข้มมาได้สำเร็จแล้ว